Morning เพื่อนโอ้ย2 วันแล้ว3 วันแล้ว เปียกปอนหมดนะบรรยากาศข้างนอกฝนตกค่ะ ฝนตกฝนตกมืดนะเปียกหมด แต่ก็ดีไม่ต้องเปลืองน้ำรดต้นไม้นะคะ มาดูวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีวิสาระดีดีค่ะ มาเลยมาเลย วันนี้ถึง วันนี้วันศุกร์ก็จะจดเอาไว้ว่าเราต้องมาดูแลนี่ค่ะ มาดูแลกล้วยไม้ ถ้าเราดูแลเขาดีนะคะ เทคนิคง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราดูแลเขาดีเขาก็จะดอกใหญ่นะคะ ดอกใหญ่มาก ต้นเก่าๆก็อย่าทิ้งนะคะ วันนี้เคล็ดลับในการดูแลกล้วยไม้ของวีวี นะมีแต่ดอกใหญ่ๆใช่ไหม บางที1 อาทิตย์ก็จะ บางทีก็2แล้วแต่ แต่ถ้าอยากให้เขา สดชื่นดอกใหญ่ๆก็ต้อง1 อาทิตย์ก็หยอดวิตามิน ง่ายๆ อันนี้ต้นเก่าเห็นไหมออกดอก ที่ครั้งที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วนะ ต้นเก่านะตัดออกข้างบนออกเนี่ยต้นเก่า เราจะตัด เราไม่ต้องตัดให้มัน สั้นๆนะคะ ตัดค่อยๆตัดตรงที่แห้งๆออกไปเขาก็จะนี่เห็นไหม ออก2 กิ่ง3 กิ่งแล้วสวยไหม นะคะ อันนี้ก็ต้นเก่าดูสิหยอดลงไปแล้วก็จะ รากกำลังงอกออกมานะคะวีวี เห็นไหม ก็เริ่มงอกนะคะ ต้นเก่าๆวีวีก็ไม่ทิ้งนะคะ จะดูแลเขา ด้วยง่ายๆค่ะเพื่อน คิดว่าถ้าคนไหน ได้ดูไปแล้วก็ นี่ค่ะ ไข่กับนมสดนะคะ อุปกรณ์วีวีในการดูแลต้นไม้มีแค่นี้ นมสดยี่ห้อไหนก็ได้ นี่ค่ะ นมสด นมสดนี่ก็จะมี วิตามิน นะคะ ทำให้เต่งตึงเต่งตึง <laughs> ทำให้กระดูก ต้นไม้มีกระดูกอยู่แล้วก็นี่ไง ก็ทำให้ลำต้นเขาแข็งแรง ลำต้นเขาแข็งแรงนะคะ นี่เห็นไหมลำต้นเขา ถ้าลำต้นเขาแข็งแรงเขาก็ เห็นไหมลำต้นเขาจะแข็งแรงไหม นะคะเขาก็จะสวย นะเห็นไหม ต้นเก่าๆวิก็ไม่ทิ้งนะลำต้นเขาใหญ่ไหม แข็งแรงจนเอาไม้เสียบไว้นั่นละ นะคะ ด้วยนมสดเทลงไปใน เหยือกนี่นะคะ เทลงไปในเหยือกนะคะ ไข่อาจจะ2 ฟอง นมสดกับไข่ไข่หมายถึงว่าโปรตีนค่ะ นะคะวิไม่มีปุ๋ย ไม่มีปุ๋ย นี่ค่ะง่ายๆก็ตีเข้ากันในโถอย่างเงี้ยนะคะที่วิเตรียมเอาไว้อุปกรณ์การแสดงว่าสัน โปรตีนและวิตามินง่ายๆสำหรับ Vivi นะคะ แล้วก็ใส่อกใส่ใจลงไป นมสดค่ะ บ่แม่นนมจากเต้าด้วยนะ <laughs> นมสดนะคะแล้วก็เขาจะต้นใหญ่มากเลย ดูสิเขาจะดอกใหญ่ๆแข็งแรง ถ้าก็เหมือนเรานี่แหละค่ะถ้า บำรุงเขาก็จะดอกใหญ่มากนะจ๊ะ ดูสิแข็งแรงไหมโปรตีนและวิตามิน นะคะ ก็จะดูแลแล้วเราก็ไม่ต้องไปซื้อบ่อยดอกมันก็จะดก ต้นเก่าก็ขึ้นใหม่เห็นไหม ต้นเก่าขึ้นใหม่ดูสิต้นเก่าๆด้านหลังด้านหลัง ขึ้นใหม่พุ่นละโพดโพบักโมบักแตงค่ะเพราะว่า แค่นี้ค่ะนี่ต้นเก่าๆมันร่วงเวลามันออกมาจะเป็นพุ่ม นะคะก็ง่ายๆวิวีจะ นี่เคล็ดลับง่ายๆของวิวีในการดูแลก็นี่แหละค่ะอุปกรณ์ นมสดนะคะเคล็ดลับแต่ไม่ลับแลกเปลี่ยนไอเดียดีดี by ช่อง Vivi ไทยสวิต ไข่สองฟองก็ได้หมดแล้วนี่1 อาทิตย์ นมสด นะคะจะมาง่ายๆก็ตีเนี่ย เทนมลงไปกะเอาค่ะนม1 แก้วไข่2 ฟอง แค่นี้ก็ได้ทั่วแล้วค่ะนะคะอัด1 อาทิตย์ให้วิตามินและโปรตีน ง่ายๆจาก Vivi นะคะทำให้เขาดอกดกดอกใหญ่ๆนะคะ เอาไปทำดูนะเพื่อนๆวิธีดูแลของ เห็นไหมมีแต่ดอกใหญ่ๆดอกเขาแข็งแรงนะคะ ทำให้ต้นไม้แข็งแรง สาระดีๆเราก็แลกเปลี่ยนกันนะเพื่อนเนาะ วิธีบำรุงรักษาที่ชอบต้นไม้ค่ะคุยกับ ไม่มี ลูกมีหลานหรอกอยู่คนเดียวสองคนตายายคุยกับนี่แหละค่ะ <laughs> คุยกับต้นไม้นะคะ ไปทำดูนะเพื่อนๆ ใส่อกใส่ใจต้นไม้เขาก็มีชีวิต คุยกับเขาบอกว่างอกงอก นะคะใส่นมใส่อันนี้ลงไปเขาก็จะงอกขึ้นมานะคะ เพื่อนๆนะเอาไปทำดูนะคะวิธีดูแลต้นไม้ love love ทุกคนให้กำลังใจต้นไม้มีแต่ดอกแข็งแรงนะคะเพราะว่าใส่อกใส่ใจคุยกับเขาบ่อยๆบอกว่า ฮัลโหล morning กับเขาแล้วเขาก็ รู้ว่าเราทักทายเขาก็จะ แข็งแรงสดชื่นเวลาเข้ามาในบ้านนะคะ เราก็ทำ ตกแต่งความสวยที่บ้านนะคะ ความสุขทางใจแม่นแล้ว อันนี้ยิ่งสวยนะต้นนี้วิชอบทำค่ะจัดนี่แหละ จัดบ้านเหมือนร้านเลยว่าซ่าน <laughs> ร้านโรงแรมเหรอ โรงแรม ชอบทำชอบสวยๆงามๆนะคะ บ๊ายบายเพื่อนเอาไปทำดูนะคะเคล็ดลับดีๆเคล็ดลับแต่ไม่ลับ love love ทุกคนที่ให้กำลังใจค่ะ